เทพครับคือเมืองที่มีประชากร 17 ล้านคนอาศัยอยู่ ทั้งฝุ่น ทั้งรถติด ความแออัด แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวที่หนึ่งครับ ที่ความหนาแน่นของเมืองยังไล่ไปไม่ถึง เป็นที่ที่เป็นเหมือนปอดของเมืองหลวงของเรา เขตบางขุนเทียนครับ ซึ่งปอดของเราตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ โดยปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งทำให้พื้นที่สีเขียวตอนนี้กำลังค่อยๆหายไป เราจึงอยากจะมาซึมซับบรรยากาศของที่นี่ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสนั้นอีก วันนี้เนี่ยพวกเราจะพาเที่ยวเขตบางขุนเทียนในแบบวันเดียวเต็มๆ มีทั้งสะพานรักทะเลที่ทอดยาวไปกลางผืนน้ำ พาเราเข้าใกล้ป่าชายเลนกับลมทะเลเค็มๆ
เฮ้ยเหมือนเห็นปลาโลมาเลยอะ จริงเหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรผุดขึ้นมาจากน้ำตรงนั้นนะ
มีคาเฟ่สวยๆที่เงียบสงบซ่อนตัวอยู่ในเส้นทางนั้น เป็นทางที่จะพาเราเดินชมธรรมชาติ ท่ามกลางเสียงนก เสียงคลื่นเล็กๆ ที่ซัดเข้าฝั่ง ออกไปชมหลักกิโลเมตรที่ 28 หลักที่โผล่เหนือน้ำเป็นสัญลักษณ์ของชายฝั่งกรุงเทพ ที่แม้ตอนนี้จะจมลงไปทั้งหมด แต่ก็ยังคงมีเรื่องราวให้เห็นทั้งป่าชายเลน และวิถีชีวิตชาวเลริมคลอง และสุดท้ายเราจะปิดทริปด้วยการไปเดินชมสะพานแดงบางขุนเทียน ชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน เป็นช่วงเวลาที่สงบและสวยงาม ปิดทริปวันเดียวที่เต็มไปด้วยทั้งวิวธรรมชาติ วิถีชาวบ้าน และทะเลเปิด แบบครบจบทุกอารมณ์ เที่ยวปะนิกวันนี้เรามากันที่บางขุนเทียน บางขุนเทียนครับ เดิมทีพื้นที่นี้เป็นสวนนา มีชาวบ้านปลูกผักและผลไม้เลี้ยงชีพนะ แต่เมื่อมีปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งเนี่ย น้ำเค็มก็เริ่มรุกเข้ามาทำให้ดินที่เนี่ยกลายเป็นดินเค็ม ใช้ทำการเกษตรไม่ได้ คนในพื้นที่เลยเปลี่ยนสายอาชีพจากชาวสวนไปเป็นชาวประมง ปัจจุบันเลยทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่ริมชายฝั่งทะเลแห่งเดียวของกรุงเทพที่ติดทะเลอ่าวไทย เป็นระยะทางเกือบ 5 กิโลเมตร ซึ่งไอ้ปัญหาชายฝั่งถูกกัดเซาะเนี่ยพื้นที่นี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปลูกป่าชายเลนเพื่อชะลอการกัดเซาะชายฝั่งครับทำให้เกิดทั้งการอนุรักษ์ และการมีสัตว์ประจำถิ่นอย่างปลาตีน ปูก้ามดาบ ปูแสม ที่ช่วยทำให้ดินร่วน และป่าชายเลนเติบโตได้ดี ที่มาของชื่อบางขุนเทียนครับ หลายๆคนเชื่อว่ามาจากชื่อของบุคคล เป็นชายที่ชื่อขุนเทียน เป็นขุนนางและผู้นำท้องถิ่นที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนี้ สมัยก่อนเนี่ยการตั้งชื่อหมู่บ้านหรือชื่อตำบลนะฮะ มักจะเอาชื่อบุคคลสำคัญมาตั้ง อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งครับ คือคำว่าบางเนี่ยมันหมายถึงหมู่บ้านริมน้ำ อะไรที่ติดน้ำเนี่ยจะมีชื่อบางตลอด ส่วนคำว่าเทียนเนี่ยมีบางข้อมูลว่ามาจากการที่พื้นที่นี้เคยมีต้นเทียน หรือพืชชนิดที่เรียกว่าเทียนบ้านขึ้นอยู่มากเลยทำให้ประกอบกลายเป็นชื่อบางขุนเทียนขึ้นมา แต่ว่าหลักฐานนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่ากับแบบแรกนะครับ เพราะว่าชื่อบางขุนเทียนเนี่ยปรากฏมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในฐานะเส้นทางการลำเลียงสินค้าทางน้ำ เพราะพื้นที่นี้อยู่ติดคลองและทะเล จึงเป็นชุมชนริมน้ำที่มีความสำคัญมากๆ ปัจจุบันเขตบางขุนเทียนในกรุงเทพเนี่ยครอบคลุมทั้งส่วนที่เป็นย่านชุมชนเมือง เช่นบางมดและก็แสมดำ เป็น2ส่วนที่มีพื้นที่ติดชายทะเล เวลาคนพูดว่าไปบางขุนเทียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงส่วนชายทะเลที่มีสะพาน ป่าชายเลน และหมู่บ้านชาวประมง ทีนี้บางขุนเทียนที่เป็นเขตพื้นที่ชนบทจะมีอะไรมากกว่าทุ่งนาอีกล่ะ และนี่คือสถานที่ที่พวกเราหามาได้ครับ เราเลือกจะมาเริ่มกันที่ Pulse Cafe เนี่ยนะครับ บรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ ขับมอเตอร์ไซค์มาชิวๆ ชิวก็บ้าแล้ว ร้อนอย่างกับไฟเผา
หวีผมหน่อยหวีผมหน่อยครับ พูดนี้เป็นไงอะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหรอเหนื่อยมาก
เป็นคนซ้อนอะนะ
นั่ งซ้อนมาอย่างเหนื่อยเลย
คนขับชิวๆมากเลยครับ
ชิวบ้าอะไรตะโกนโวยวาย
ไม่ผมไม่ได้โวยวายเลยผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรหวาดระแวงไปด้วยเพราะคนซ้อนอ่ะแม่งกรีดอะไรนักหนาไม่รู้
ไม่เมื่อกี้ได้ไงหันซ้ายมาเจอที่แม่งอยู่ติดนิดเดียว ตีนจะเหยียบกันอยู่แล้ว คิดสภาพเลย
มันมีอยู่ช็อตหนึ่งเนี่ยจะให้ดูใช่ไหมที่อยู่ๆแซงทะลุขึ้นมา
อ่ะคือจริงๆอ่ะเลนขวาก็ว่างมึงเบี่ยงขวาก็ได้ครับพี่
อ่าอ่า
ไม่ใช่คนขับปัญหา
คือประเด็นอ่ะพี่เขามาอย่างนี้แหละยันเงี้ยแบบโอ้โหคางมันก็คูแล้วเนี่ย
จะบอก
ลงไปเนี่ย
ลูกเรือก็ต้องปกป้องเรือดิวะ
ว่าเห็นด้วย เห็นด้วยกัปตันเห็นด้วย
ผลักแม่งลงไปใต้ โอ้ยแต่ไอ้ข้างทางเนี่ยมันแคบมากเลย
ไม่ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่านี่เป็นทริปแรก
ก็อาจจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วล่ะเพราะน่าจะล้มแปะอยู่แถวนี้แล้วเลิกเลยพอ
<laughs>
พอดี คือปั่นจักรยานไม่เป็นใช่ป่ะคนมันก็จะไม่มีแบบ balance อะ balance มันไม่ดีจะพาไอ้เนี่ยไปด้วยไอ้นี่ก็
อ่า
ตัวไม่ได้แข็งแรงมากพากันหมดอะเพราะนั่งซ้อนกันมา2คนนี่เกือบ300โลเข้าไปแล้ว เมนูน้ำที่หลายๆคนน่าจะชอบกันก็คือชาเขียว ชาไทยโกโก้ และที่โดดเด่นเลยก็คือกาแฟมะม่วง สิ่งที่พวกเราชอบคือ Pulse Cafe เนี่ยเป็นเหมือนจุดพักของคนที่กำลังจะออกไปบางขุนเทียนจริงๆเพราะอยู่ไม่ไกลจากเส้นที่จะวิ่งไปยังถนนชายทะเลต่อได้ เวลาเราใส่หมวกกันน็อกเดินออกมาเตะสตาร์ทรถเสียงเครื่องดังขึ้นพร้อมกัน จากนี้ไปคือถนนโล่งๆลมทะเลและการผจญภัยเล็กๆที่รออยู่ข้างหน้า จุดพักแรกที่ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวหลายคนชอบมา วิวที่พวกเราได้ที่สะพานแห่งนี้เป็นเหมือนจุด unseen ไว้สำหรับเป็นรางวัลให้กับคนที่ลงทุนขับเข้ามา เพราะตรงนี้เป็นสะพานที่ทอดยาวไปถึงชุมชนการเกษตร วันไหนแดดแรงฟ้าสดจะเห็นเงาของนกทะเลบินตัดฉากกับเส้นขอบฟ้าไกลๆ บางจังหวะยังมีลมทะเลพัดแรงมาจนถึงตรงนี้ ความเหนื่อยล้าของพวกเราก็เหมือนจะหายไปในทันที ถ้าหากทุกคนได้มาสะพานนี้ในช่วงเวลาเย็นๆ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนจุดชมวิวพระอาทิตย์เล็กๆของคนบางขุนเทียน เป็นจุดที่หลายๆคนก็มากันเป็นคู่ เป็นกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว มาพักผ่อนและแวะชมวิวกันที่สะพานนี้ ก็จะทำให้ตรงนี้เป็นที่สร้างโมเมนต์เล็กๆ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมสะพานนี้ถึงชื่อสะพานพันท้ายนรสิงห์เพราะที่เนี่ยที่เขตบางขุนเทียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุขึ้นจริง ตำนานเล่าว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือ ครั้งหนึ่งเสด็จทางน้ำมาเส้นทางคลองโคขาม ซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้พอดี เรือพระที่นั่งนี้ก็ได้ชนกับกิ่งไม้จนหัวเรือหักเข้าให้ พันท้ายนรสิงห์จึงยืนยันรับโทษตามกฎมนเทียนบานทำให้ถูกสั่งประหารณปากคลองโคขาม เพื่อเป็นการสักการะความซื่อสัตย์และจงรักภักดีนี้ ในพื้นที่จึงมีการจัดสร้างศาลพันท้ายนรสิงห์ไว้ในพื้นที่ ชาวบ้านรุ่นหลังเรียกพื้นที่นี้ว่าพันท้ายนรสิงห์จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการผูกประวัติศาสตร์กับการตั้งชื่อภายในพื้นที่ หลังจากที่แวะพักชมวิว ซึมซับวิถีชาวบ้านแถวนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราทุกคนก็มุ่งหน้าสู่สะพานรักทะเลบางขุนเทียน
เป็นไงครับขับมอเตอร์ไซค์มาอยากได้คันไหนกัน
ผมอยากได้ตระกูล CB อ่ะที่ผมดูไว้อยู่ก็ CB 650R อะไรเงี้ยพวกตระกูล Naked ผมค่อนข้างชอบนะสไตล์แล้วก็ขับสบายด้วยอะแต่ว่ายังไม่ตกลงที่ตัวไหนผมยังดูดูอยู่อ่ะเพราะว่ากำลังศึกษาข้อมูลอยู่หลายตัวแต่ที่แน่ในใจตอนนี้คือ CB 650R ผมว่ามันเท่ดีเข้า character ดีอะไรอย่างนี้
ไอตัวที่มันเป็น naked ใช่ไหมผมดูรีวิวอยู่ที่มันมี e-clutch อะไรทักอย่าง
ใช่ขับง่ายขับสบายแล้วก็แบบผมว่าทรงมันก็เท่อะเหมือนกับเอาจริงๆนะเหมือนดูคาตี้เลยอะตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือดูคาตี้มอนสเตอร์เออแต่ว่ามันขับง่ายกว่าผมว่าถ้าออกทริปไกลๆเปลี่ยนเกียร์หรือว่าทำความเร็วอะไรน่าจะไม่มีปัญหา
แล้วเป็นผมนะตอนเนี้ยเอาแค่ว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วให้ไม่ล้มก่อนดีกว่า แต่ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนที่สุดเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยเห็นเพื่อนผมขับกันพวกนินจา300เอาแค่นี้ก่อน
นินจา300นี่มันรถ ไม่อยากจะบูลลี่เท่าไหร่นะ เด็กแว้นหรือเปล่า
ผมว่ามันก็มีความแว้นๆหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆ character ผมว่ามันเท่ดีนะ
ทำไมต้อง300อ่ะผมว่าพวกแบบนินจาพันอะไรอย่างงี้มันมีป่ะ600อะไรเงี้ย
ใช่แต่ผมว่าผมอะ
คุณตัวหนักอ่ะคุณไม่เหมาะกับ300ซีซีอ่ะ
โหมันเอาอยู่แค่300ก็แรงแล้วคือย้อนไปแต่ก่อนผมก็แบบนั่งซ้อนเพื่อนแล้วแบบรถมันก็ยังไปได้อีกอะ
ไม่คือออกทริปเวลาออกทริปไกลๆอ่ะผมว่า
เดี๋ยวลากไปด้วยเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ผมว่าผมชอบตัวนี้แหละ
มัน ลากกันเหนื่อยไงมันไม่ไหวหรอกมันเอาคุณไม่อยู่หรอกคุณแบบว่าหนักกว่ารถอีกอะ
เออ แต่
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเจอกู
แต่
เราเล่นนะครับทุกคนผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบบูลลี่ใครยกเว้นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยครับ
จุดไฮไลท์ที่หลายคนตั้งใจมาถึงที่นี่เพื่อที่จะได้ลองขี่รถไปบนสะพานยาวกว่า 2 กิโลเมตรที่ทอดตรงเข้าสู่ป่าชายเลนก่อนจะไปสิ้นสุดที่ปลายทะเล สะพานรักทะเลครับเป็นโครงการของกรุงเทพมหานครและหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลและป่าชายเลน จุดประสงค์หลักของที่นี่ก็คือสร้างพื้นที่ให้คนเข้าใจความสำคัญของทะเลชื่อรักทะเลจึงสื่อถึงจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและทะเลเป็นการรณรงค์ให้คนหันมาใส่ใจระบบนิเวศชายฝั่งมากขึ้น ลักษณะของที่นี่จะเป็นสะพานโครงสร้างไม้และปูนสลับกันไปมามีความยาวทั้งหมดประมาณ 2 กิโลเมตร ระหว่างทางก่อนขึ้นสะพานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของถนน3แยกที่เป็นถนนเรียบริมทะเล พอเลี้ยวจากถนนเข้าสู่ที่นี่ฟีลลิ่งที่ได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปในทันทีจากถนนเงียบๆมีรถผ่านไปมาบ้างกลายเป็นสะพานคอนกรีตยาวสุดลูกหูลูกตา ความกว้างของสะพานเนี่ยมันทำให้จากที่พวกเราใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบในเมืองพวกเราก็เริ่มเข้าสู่โหมด eco ขับกันอย่างสบายๆเพราะว่าระหว่างทางก็จะมีรถสวนไปสวนมาทำให้ต้องขับอย่างระมัดระวัง ทางเข้าก็จะขนาบสองข้างด้วยต้นโกงกางสูงๆโบกใบสีเขียวเข้ม ไหวตามลมทะเล เสียงจักจั่นดังประสานกับเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องสะท้อนกับคอนกรีตมันให้บรรยากาศแบบ adventure ได้เต็มๆแล้วถ้าทุกคนขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยลมทะเลก็จะเริ่มแรงขึ้นเป็นสัญญาณว่าเราใกล้ถึงชายฝั่งแล้ว เริ่มเห็นแดดบ่ายที่สะท้อนผิวน้ำทะเล ส่องประกายตลอดทางเส้นทางสะพานของที่นี่เนี่ยมีความยาวมากๆเลยจนมีความรู้สึกว่าขี่ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนหัวใจได้ปลดล็อกปล่อยความเหนื่อยล้าจากเส้นทางที่ผ่านมาไว้ข้างหลังแล้วมุ่งหน้าไปหาความสดชื่นที่อยู่ข้างหน้า ขี่ไปจนสุดทางของสะพานรักทะเลก็จะเจอเป็นลานกว้างที่ทำเป็นจุดพักให้ทุกคนได้จอดรถเรียงกันเหมือนภาพโปสเตอร์ทริปเล็กๆ บางคนเนี่ยก็มุมานะนะฮะพาจักรยานมาจนถึงจุดนี้ บางครอบครัวพาเด็กๆมาวิ่งสูดอากาศรับลมแรงๆเต็มปอด ส่วนพวกเราก็นั่งพักครับ เพราะว่าแม่เหนื่อยกันมากๆเลย
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สุดฮะ
ไม่สนใจขับมอเตอร์ไซค์เป็นไง
นั่นแหละขับมอเตอร์ไซค์มาที่สุดทางตรงเนี้ย
อ่า
ยังเหนื่อยเลยผมขับไม่เป็นหรอกนั่งซ้อนเข้ามาอีกแล้ว
อ่า
ถามเจ้าของ
คนซ้อนเหนื่อยไหม
<laughs> คนซ้อนเขาเหนื่อยเลย
<laughs>
เขายังจะเกี่ยวข้างทางเอาอะเนี่ย
แล้วลองนึกดูว่าคนนั่ง คนขับอ่ะ
คนขับ
จะรู้สึกเอ้ยเหมือนเห็นปลาโลมาเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นอะไรผุดขึ้นมาจากน้ำตรงนั้นนะ
อ๋อน่าจะเป็นตะกรวด
แต่จริงป่ะที่เราดูรีวิวมามันคือมีปลาวาฬด้วยตรงเนี้ย
มีปลาวาฬใช่
อ่าใช่วันบูด้ามีนู่นมีนี่
ใช่
มันบูด้า
แต่เมื่อกี้พวกผมเจอกันสองตัว
อะไร
ตัวอะไร
ตะกรวด
อ๋อ
ตัวเบิ่ม
ผมก็เจอ
เกือบเหยียบแล้ว
ตัว
<laughs> เกือบเหยียบแล้ว
วิ่งตัดหน้าโอ้โห
ไม่ถูกใจสันติเลย
เหมือนทุกคนว่าเหมือนไหมครับแต่สันติคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อย่างที่หนึ่ง
เรียบร้อย
อย่างที่สองคือกินทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ข้าวสารข้าวสวย
กินสปาเกตตี้ไป
ใส่หมด
เจริญอาหารเลย
เรียบร้อย
มีวิวของแนวไม้กั้นน้ำทะเลเป็นฉากหลัง ผมว่าเนี่ยแหละคือความสุขเล็กๆของการได้มาซึมซับธรรมชาติ
ยังรู้สึกเหนื่อยเลยเป็นแบบมอไซค์คันพวกเนี้ยผมก็เลยแบบเข้าใจเลยว่ายังไงต้องใช้แบบ
โหเหนื่อยอยู่นะครับคุณ125คูณ2น้ำหนักแบบหนักกว่ารถอีก
หนักจัดอะผมบอกเลยผมเบรกไม่อยู่ตอนเนี้ย เออผมก็เลยคิดว่าอย่างไซส์ตัวอย่างผมอะมันก็ควรจะเป็นแบบ touring อะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย
GS อะไรอย่างงี้ดูเหมาะสุดเลยสองพวกคุณสองคนนะ
เออ ใช่แบบฮาร์เลย์แบบ Road King Road Glide อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันดูจะเกินงบไปหน่อย
โอ้เกินไปเยอะเลยอ่ะ
เกินเยอะจัดอะ
เฮ้ยไปลึกอยู่นะ
อันนั้นคือจบอันนั้นคือจบเลย
ราคาไม่เอาเรื่องอ่ะ แบบคามรี่สักคันหนึ่งอะไรเงี้ย
ถ้าเรามาสายนี้จริงๆมันก็น่าซื้อนะ
โอ้ถ้าพูดงี้อะไรก็น่าซื้อหมดอะ BM GS AD อะไรสักอย่างอะ1.2 ล้าน1.3 ล้านอะ
เดี๋ยวป้าไปถ่ายด้วยนะ
ผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ หลังจากที่พวกเราตระเวนกันมาทั้งวัน มันก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้พักผ่อนไปกับการท่องเที่ยวกันอย่างจริงจังสักที ที่นี่เป็นการสลับจากท้องถนนสู่ท้องทะเล เรือไม้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเก่าๆไปบ้าง แต่ก็ยังคงมั่นคงอยู่ เสียงเครื่องเสียงคลื่น ค่อยๆซัดเบาๆผสมผสานกันไป เป็นจังหวะสบายๆ ให้ความรู้สึกที่สงบแต่ก็วุ่นวายไปพร้อมๆกัน ลมทะเลพัดแรงๆเย็นชื่นใจ ผสมกับแดดบ่ายที่สะท้อนกับผิวน้ำระยิบระยับอีกแล้ว เรือลำนี้เนี่ยก็จะค่อยๆแล่นออกจากปากคลองเล็กๆ ขนาบไปด้วยนากุ้งนาข้าว ใบโกงกางและต้นลำพูที่ขึ้นเรียงตัวสองข้าง บางช่วงหรือที่ผมจะบอกก็คือทุกช่วงนั่นแหละ นกนางนวลก็จะบินโฉบลงมาหากินบ้าง เสียงเรือผืนน้ำและเสียงนกผสานกันเหมือนเป็นดนตรีของธรรมชาติ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหลักกิโลเมตรที่ 28
มันคือหลักกิโลเมตรกลางน้ำทะเลใช่ไหมฮะที่บอกว่า
ตอนแรกผมว่าจะขับรถอยู่แล้ว
แล้วเป็นไง
กินมากินฉลามมาผมกินฉลามมา
แต่ว่าลุยน้ำไปเลย
แต่น้ำนี่มันน้ำกร่อย
อ๋อ
ฉลามตาย
น้ำเค็มต้องน้ำเค็มเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ต้องน้ำเค็มเท่านั้นก็คือข้างหน้าเจอโลมานี่งับงับเลยอ่ะ
อ่า งับเลยฮะ
งับงับเลย
อันนี้เป็นเรือจากชาวบ้านที่เขาทำธุรกิจพาเรือท่องเที่ยวตรงนี้ แล้วก็จะพาเราแล่นเข้าคลองในกรุงเทพออกไปที่อ่าวไทยเลย
หลักกิโลเมตรที่ 28 ที่พวกเรากำลังจะไปกันเนี่ยตั้งอยู่บนถนนหรือเส้นทางชายฝั่งบางขุนเทียน ที่ใช้สำหรับวัดระยะทางจากใจกลางเมือง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงนี้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และพื้นที่ก็เริ่มโดนกัดเซาะทำให้บางส่วนของมันจมลงไป ก็ต้องบอกว่าบางขุนเทียนเนี่ยเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ น้ำขึ้น น้ำลง และกระแสน้ำมีผลต่อการกัดเซาะชายฝั่ง หลักกิโลเมตรที่ 28 ก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยก่อนปี 2500 เป็นจุดอ้างอิงของถนนตัดผ่านพื้นที่ชายฝั่งแห่งนี้ สภาพปัจจุบันของที่นี้เนี่ยบางครั้งก็โผล่ขึ้นมาบ้าง จมไปบ้าง ขึ้นอยู่กับช่วงน้ำขึ้นน้ำลง นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นที่ไป มักจะเห็นหลักนี้อยู่ใต้น้ำตื้น หรือโผล่ออกมาเพียงแค่ยอดทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นจุดถ่ายรูปสุดชิคสำหรับคนรักธรรมชาติ เพราะเห็นน้ำทะเลสูงต่ำเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งเมืองกรุง ที่คนมักจะไม่ค่อยได้สังเกตกัน บางครั้งจะมีป้ายไม้หรือหลักเสริมใกล้ๆกับที่แห่งนี้ เป็นสิ่งที่คอยบอกนักท่องเที่ยวว่านี่คือจุดหลักกิโลเมตรเดิม เรือเนี่ยก็จะค่อยๆแล่นไปเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ 300-400 เมตร ผ่านชุมชน บ้านเรือน แล้วพวกเราก็เริ่มเห็นหลักกิโลเมตรที่ 28 ตั้งตระหง่านกลางทะเล แต่ตอนนี้ก็ถูกคลื่นกัดเซาะจนจมลงไปเกือบหมด เหลือเพียงแค่ยอดเสาที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงชายฝั่ง คล้ายกับเส้นทางถนนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรคงเดิม คุณลุงที่พาพวกเรามาเนี่ยเล่าว่าแต่ก่อนตรงนี้คือเป็นจุดสัญลักษณ์วัดระยะทางทะเลเข้าสู่กรุงเทพ
หลังจากเราขับมอเตอร์ไซค์มาเรามานั่ง
เรือ
จะอ้วกไม่แพ้กันตอนนี้
นั่งเรือ
เอา
เราออกไปอยู่กลางทะเล
เอาจริงๆนะผมว่าผมนั่งเรือตั้งแต่แรกมาดีกว่า
นั่งออกมายาวๆอยู่ ดีกว่า
ไม่ดีครับ
ไม่ดีใช่ไหม
จะอ้วกนะ
อ่าเหรออ๋อคืน
อ๋อมันโคลงเคงเข้าใจ
ทะเลมันทะเลแล้วอ่ะคลื่นตรงเนี้ยคือตรงนู้นมันยังไม่เท่าไหร่
ใช่
อ่า
เฮ้ย
ไอ้นี่อ่าวไทย
บ้าคุณบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเค็มเค็มจริงเค็มจริง
เค็ม
เค็มจริงไม่ก่อยไม่ก่อยเลยเค็มจริง
กลับบ้านไปมันพยาธิกินท้อง
โอ้
ไม่พยาธิอยู่น้ำเค็มไม่ได้
เนี่ย โอ้โหสุดยอด
อัน นี้เกลือเหมือนกัน
เออเกลือไปเกลือ
อันนี้เกลือธรรมชาติ
พอใกล้ๆหลักกิโลเนี่ยเราก็ขอให้คุณลุงหยุดเรือเพื่อเราได้สัมผัสความรู้สึกของชายฝั่งทะเลและได้ซึมซับอดีตของกรุงเทพที่ไม่ใช่แค่เพียงเมืองกรุง ภาพบรรยากาศตรงนี้ยังสามารถมองทะลุกลับเข้าไปในเมืองเป็นอีกหนึ่งวิวที่พวกเราไม่คิดว่าจะได้เห็นจากการมาท่องเที่ยวบางขุนเทียนในทริปนี้ ระหว่างทางกลับเนี่ยเรือก็จะคอยชะลอเพื่อให้ชมสัตว์น้ำเล็กๆและนกข้างทางบ้าง ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นเป็นเส้นทางน้ำที่ชาวบ้านใช้เลี้ยงกุ้งและปลาพอพวกเรามาถึงท่าเรือแล้วเนี่ยบรรยากาศตรงนั้นมันก็ยังคงติดอยู่ในใจเราพวกเรายังคงเหม่อและคิดในใจว่าอยากจะใช้เวลากับที่นี่ไปสักพัก แม้กระทั่งตอนที่คล่อมมอไซค์ไปแล้วจิตใจของพวกเราก็ยังจดจ่อกับธรรมชาติที่สวยงามจนกระทั่งพวกเราได้ชำเลืองตาไปมองที่หน้าปัดของมอเตอร์ไซค์เฮ้ยน้ำมันจะหมดปะเนี่ย
ตอนนี้นะครับมันก็มีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับเนื่องจาก รถของมาร์กับโฟกัสจริงก็คือคันนี้แหละที่ผมขับอยู่เนี่ย มันเกิดน้ำมันหมดนะครับ จริงก็หมดหรอกผมเหลือนิดเดียวแต่มันเตือนแล้วอะก็เลยเดี๋ยวเอาขับไปเติมก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็สลับรถกัน
เอาแล้วไงอีกหนึ่งอุปสรรคที่พวกเราต้องเจอนอกจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างปลอดภัยแล้ว ก็มีเรื่องนี้เนี่ยแหละครับ
มีใครมีแบงค์
และอย่างพวกผมเนี่ยอย่าว่าแต่ถีบแค่ขับให้ตรงๆนี่ก็เต็มกลืนแล้ว
ออก กูว่าเกวัดมันไม่ มันเพี้ยนหรอ
เพราะน้ำมันมันเหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ
เออ
ในถัง
เหมือนน้ำเปล่าเลย
เติมเสร็จแล้วพวกเราก็พร้อมลุยออกตัวมุ่งหน้าไปยังสะพานแดงบางขุนเทียนจุดสุดท้ายของทริปนี้ สะพานแดงบางขุนเทียนอยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพใช้เพื่อเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในการชมวิวริมทะเลเป็นสะพานที่แคบและยาวและในช่วงที่พวกผมยังเรียนกันอยู่ที่นี่สะพานแห่งนี้ยังไม่มีราวกั้นตกทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินอย่างมาก ชื่อของสะพานแดงก็ตรงตัวเลยครับมาจากสีของสะพานเป็นจุดเชื่อมสำคัญของชาวบ้านในช่วงน้ำขึ้นของทะเลเนี่ยจะท่วมบางส่วนของสะพานทำให้จุดชมวิวนี้มีความใกล้ชิดกับทะเลมากขึ้น พอเรามาถึงสะพานแดงเนี่ยเราก็ต้องจอดมอเตอร์ไซค์ข้างทางแล้วก็เดินกันเข้าไปสะพานไม้มีความยาวมากกว่า 400 เมตรสีแดงสดตัดกับน้ำทะเลสองฝั่งทำให้มองจากระยะไกลเหมือนเส้นทางที่พาเราไปยังกลางทะเล สองข้างของสะพานเป็นน้ำตื้นและชายฝั่งเล็กๆที่มองเห็นร่องรอยชีวิตสัตว์น้ำ แล้วส่วนตรงกลางสะพานเนี่ยก็มีจุดให้พักมองวิวรอบตัว 360 องศาด้านหนึ่งคือชายฝั่งทะเลน้ำตื้นๆและนากุ้งอีกด้านคือทะเลเปิดและน้ำกลมกลืนกันจนแทบแยกไม่ออก
เราถึงแล้วนะครับ ขับมา
ใช่ อันนี้เป็นจุดชมวิวปลาโลมา
ใช่ขับมาไกลมาก
ไกลจัด
ไกลไม่ใช่อะไรนะหลง
ไกด์
เออ
ปวดท้องจัดอ่ะ
ทำไมครับ
หิวข้าว
เรายังไม่กินเลยตั้งแต่เช้าเลยนะ
<laughs> เมื่อกี้เดินลงจากเรือมาผ่านร้านอาหารบ่นเลยรีบเดินผ่านครัวเลยรีบออกไปให้ไว
ใช่ตอนนี้ก็เหมือนผมอารมณ์เหมือนตอนอยู่บนเรือเหมือนกันเพราะว่า
อ่า
ลมตีบางทีผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่นิ่งหรือยังหรือเราจะตกลงไปข้างล่างเพราะลมมันแรงมากแล้วก็เห็นคลื่นแล้วก็ดูแบบมึนหัวดีอะไรเงี้ย
ใช่ เอ่อ
นั่นน่ะตรงนั้นฝนตกฮะตรงนี้แดดออก
ใช่ใช่ครึ้มเลย เออ
สวยมาก
เออ
มันได้ความ contrast ของท้องฟ้าดีนะวิว
เออมันเป็นแบบวิวแบบ panoramic อะ
อืม แล้วจริงๆอ่ะถ้ามาตอนกลางคืนนะ จะเห็นว่ามันจะมีไฟจากเรือไดหมึกอ่ะเป็นไฟเขียวๆวิบวับวิบวับอยู่ตามประมาณปลายเส้นขอบฟ้าผมเคยมาเมื่อนานมาแล้วตอน
มากับใครดีกว่า
มากับเพื่อนที่คณะครับผม
อ๋อ
พอดีคุณมา
ส่วนช่วงปลายของสะพานพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกดินแสงสีส้มเนี่ยเริ่มสะท้อนบนสะพานไม้ทำให้สะพานทั้งเส้นเหมือนกำลังเรืองแสง ภาพตรงหน้านิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยพลังแค่หยุดเดินฟังเสียงลมเสียงคลื่นเสียงนกมันก็เป็นความทรงจำที่จะอยู่ในใจไปอีกนานแสนนาน